สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soupper Sub เปิดกล่องอีกแล้ว บอลไม่มีอะไรออกครับ เรื่องจริงแล้วไม่ได้เอาการ์ดบอลมาโชว์นานแล้วด้วย หลังจากเทปนี้จะเป็นบอลละเพิ่นยังไม่มีเวลา 2 ผมยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวตัดแล้วหลังจากเทปนี้เหมือนกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นหลายอย่างหลังจากเทปนี้ แต่ถ้ามึงเข้ามาดูใหม่ข้างล่างนี่เลยครับ มันจะบอกว่าถ้าคุณเข้ามาเริ่มสะสมใหม่ ควรจะทำอะไรบ้างในลิงก์นี้ซุปจะต้องพูดกด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ subscribe มาให้ ซึ่งวันนี้จะเปิดคือนี่เลย Star Wars Topps Star Wars Galaxy Chrome หนึ่งที่ซื้อมาเปิดเยอะ จะบอกว่าถูกมันก็ไม่ใช่แต่ว่า เรียกว่าค่อนข้างถูกแล้วกันในไทยขายกันอยู่ 7,000 8,000 ไม่เกิน 9,000 ต่อกล่องยี่นี้เมื่อวานเบรกไปแล้วด้วยในไทยเราได้จากวันที่ไทยรายการนะครับทับ 10 ออกไปใบลายเซ็นไม่ได้ดีมากอะไรมากมาย แต่ว่าการ์ดสวยคนไทยชอบ กล่องนึงมี 18 แพ็คควรจะเขาการันตีแต่ว่า on average คือควรจะมี 1 ลายเซ็นที่เปิดเมื่อวานหรือที่ตัวซุปเองเล่นเบรกเมืองนอกก็คือ 1 กล่องมันจะมี run ประมาณ 2 เมื่อวานเปิดบางกล่องมี 3 เห็นพี่คนหนึงบอกว่าเขาเปิดไปแล้วได้ 5 ข้อเสียของซองคือหลาย ๆ ซองที่สมมติมีลายเซ็นมันชอบมี run อยู่ด้วย เวลาที่สมมติทำเป็น random pack หรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่ได้ซองที่ได้ทั้ง run และลายเซ็นจะโคตรโชคดี ไม่ได้คาดหวังว่า return จะได้เหมือนพวกกล่องบอลที่ทุกทีเลยบอกโหใบนี้แพงๆ unless ฟลุกเหมือนที่บอกได้ลายเซ็นดีโคตรหรือได้ run ต่ำที่มันเป็นตัวดัง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่โดยส่วนใหญ่นี่คือพูดถึงทั่วไป มันก็จะดีต่อใจมากกว่าที่จะได้เงินคืน แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปิดดูเพราะฉะนั้นเรามาลองดูกันหน่อยว่าได้อะไรบ้างดวงจะมาไหมหรือจะเกลือต่อ ตัวกล่องเหมือนเดิมครับ ใช้ card sleeve รุ่นเล็กอยู่แล้ว top loader ซุปเตรียม 55 ไว้ 35 ก็น่าจะได้แต่ว่ากลัวแน่นก็เลยเอา top loader 55 ไว้ 1 กล่อง 18 แพ็ค แพ็คหนึ่งมี 4 ใบ เหมือนการ์ดจะเยอะฮะจริงๆแล้วเขารองด้วยโฟมอย่างหนาดูโฟมได้ ก่อนนับจำนวนแพ็คนี่คือหน้าตา 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เราได้อย่างน้อยเราได้ 12 ถูกไหมฮะ 2 3 4 5 6 เราได้ 18 ไม่โดนโกง อย่างน้อยๆควรจะมี 1 refractor เนี่ยอย่างนี้คือได้ insert insert จะเป็นของ Mandalorian อย่างเงี้ย อันนี้คือ insert ข้างหลังจะไม่เหมือน base card เห็นไหมฮะ นี่เขียนว่า congratulations Mandalorian Vision Card แต่นี้ไม่ได้ run นะ เราก็จะ top load base card ธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือ insert แล้วได้ Mandalorian 1ใบ ถ้าใครเปิดในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดนี่มันจะเงากว่า เพราะข้างล่างมันจะมีเขียนว่า refractor เห็นไหมฮะ ถ้า base card ธรรมดาจะไม่มี ซึ่งบอก art มันสวยนะ แล้วมันบอกด้วยว่าใครเป็นคนทำ art เห็นไหมจะมีชื่อข้างล่าง อย่างน้อยๆ ทุกซองควรจะมี refractor ครับ ถึงแม้ไม่มี insert มันก็ควรจะมี refractor ซึ่งซุปจะ sleeve การ์ดที่เป็น refractor นี่ซองที่ 2 ได้ insert อีกแล้ว นี่จะเป็น Vintage Star Wars Card ที่เขาเรียก ขอบเงินเช่นกัน เห็นไหมฮะ นี่จะเขียนว่า Vintage Star Wars Card มันเป็นเซตของมัน เราก็จะ top load ไว้ ถ้าไม่มี insert ไม่มี run ไม่มีลายเซ็นอย่างน้อย มันควรจะมี refractor 1 ใบ อีก 2 ใบก็จะเป็น base card นะ เก็บให้ครบเซตนะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ 4 ใบที่เป็น 3 base 1 refractor อันนี้จะเป็นตัว refract ที่บอก มันจะเขียนว่า refractor เราก็ sleeve ไว้ ผมบอกการ์ดมันสวยนะ ยิ่งถ้าใครชอบ Star Wars ครับ ที่เปิดมาแล้วเห็นคืออย่างน้อยการ์ด run 1ใบจะทับ 150 เห็น วิ่งวับ crack นี้แล้วน่าจะทับ 150 ครับ นี่ ควายกองจินเห็นไหมทับ 150 เพราะนี่คือ run ใบแรกแล้ว ที่เขาเรียกว่า crack ice มันจะวิ่งวับวิ่งวับมีลายตรงนี้ อีกใบต้องไปวัดดวงเอาครับว่าได้ run เท่าไหร่ แต่นี่คือทับ 150 ถ้าว่า2 insert 1 run นะ ที่เราเปิดไปเนี่ย ถ้าเผื่อใครที่ชอบนับดูว่าได้อะไรไปบ้างแล้ว นี่ได้ insert อีกใบนึงนี่ที่คนชอบเก็บกันเยอะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง แต่นี่คือ base card base card กับ1 refractor คนพยายามเก็บเซตนี้กันเยอะครับ มีของไทยด้วยนะ นี่คือเรียกว่าโปสเตอร์ แต่นี่ของฝรั่งเศส global poster card เห็นไหมฮะ แต่นี่จะเขียนว่า France ของไทยจะเขียนว่าศึกชิงอะไรเจ้าโลกอะไรสักอย่างไม่รู้ เมื่อวานคนไทยได้ไปคนหนึ่งที่เป็นโปสเตอร์ไทย ส่วนกล่องหนึ่งมันออกประมาณ 2-3 ใบอะครับโปสเตอร์เนี่ย แต่นี่ของฝรั่งเศส 2 นี่ 6ปะอ้าวลายเซ็นเลย ใครก็ไม่รู้ ทำไมถึงไม่ดวงดีได้ลายเซ็นตัวดังๆวะไม่ได้ใครวะเนี่ย เอ๊ะคอสโค้ดเหรอคอสคือใครอะ
Grievous.
เหมือนเมื่อวานก็ออกไปใบนี่คนเนี้ยลายเซ็นไปแล้วอ่ะ run ไปแล้วหนึ่งด้วยอ่ะ เหลือตั้ง12ซอง ความตื่นเต้นก็หมดดีอย่างงี้ แต่คุณยายว่าการ์ดมันสวยนะเนี่ยฮะ นี่เป็นแค่ refractor แต่การ์ดมันสวยนะ นี่ได้อะไร ได้ refractor ธรรมดา แต่ไม่ได้บอกใครที่ชอบ Star Wars ครับ นี่คือ base card ทั้งหมดเลยนะครับ สวยดี มันจะมีชื่อของมันด้วยแหละตรงนี้เห็นปะขอ run ต่ำๆหน่อยได้ไหมทับ10มันจะเป็น checkerboard ถ้ามีใบนี้ทับ10ไม่ใช่ใบนี้นะ เบรกที่เมืองนอกได้ใบนี้ทับ10มา Reflections on Endor เนี่ย แย่สุดคือตอนนี้ควรจะมี run อีกแค่หนึ่งใบครับ อันนี้ก็ refractor ธรรมดา อันนี้คือที่ทุกคนบอกว่าอยากเห็นเปิดนะ Star Wars เนี่ย อันนี้น่าจะ run ถ้าจะไม่ผิด75ป่ะ 99 เห็นไหม52ทับ99 มันจะเป็นอีก texture หนึ่งสวยดี คือถ้าเป็นกล่องที่แย่ก็คืออันนี้ควรจะฮิตควรจะครบแล้วอะอีก7ซองไปขายก็ได้มั้ง ที่เหลือควรจะเหลือแต่พวก refractor แล้ว เราจะฟลุกได้3 run เหมือนบางกล่องนี่เขามีให้3 run นะ เดาว่าเราคงไม่ฟลุกแต่ว่า ใครจะไปรู้ อันนี้ก็ refractor ธรรมดา New Friends สะสมมากกว่าลงทุน Star Wars เนี่ย เป็นเชิงสะสมมากกว่าลงทุน นี่ได้ insert Mandalorian อีกหนึ่งใบ สวยนะการ์ดเนี่ย นี่ base card ครับ insert Mandalorian นะครับมันจะเขียนว่า Mandalorian Visions Card อันนี้เป็น insert ขออีกสักหนึ่ง run สิว่า Refractor ธรรมดา ส่วนนี้ก็คือ base card มาอีกสักหนึ่ง run มา ไม่เป็นดังหวังเลย อันนี้คือ base card ทั้งหมด He can't do it alone อันนี้เป็น refractor Mace Windu ได้ Vintage Star Wars มาอีกใบ อันนี้ <laughs> Refract Chewbacca แล้วก็ X-Wing Vintage Star Wars card อันนี้ได้โปสเตอร์มาอีกหนึ่งอัน Base card โปสเตอร์อันนี้ของประเทศ อาร์เจนตินาเห็นไหมเขียนตรงนี้ Empire Strikes Back ของอาร์เจนนะอันเนี้ย อาร์เจนก็ต้องภาษาสเปนนี่ใช่ไหมใช่ดิ ถ้าว่าในหนึ่งกล่องโปสเตอร์สองอัน ซุปได้อาร์เจนอันหนึ่งกับเป็นปลาทองลืมไปแล้วฝรั่งเศส ได้ vintage card มาสองใบ ได้ Mandalorian Insert มาสองใบ แล้วก็ได้การ์ด run base card อันหนึ่งทับ150อันหนึ่งทับ199ลายเซ็นไม่ run หนึ่งใบ ไอ้พวกนี้มันสามารถ run ได้ด้วยนะ ทั้งโปสเตอร์ทั้ง insert พวกนี้มันมี run ด้วยนะครับ นั่นคือกล่อง Star Wars Galaxy Chrome เปิดไปแล้ว 1 กล่องมันจะได้ประมาณ2โปสเตอร์2 Vintage 2 Mandalorian Insert Card ซึ่งสวยดีน่าเก็บอย่างน้อย 1 ลายเซ็นซึ่งเพิ่นได้ตัวที่ไม่รู้จักนะครับ ขั้นต่ำสุดคือควรจะมี run 2 ใบ ซุปเลยได้ run 2 ใบ บางกล่องมันออก 3 หรือ 4 ด้วยซ้ำแต่นี่ครับ 99 ครับ 150 มา แต่อย่างน้อยนี่ยังเท่ดีนะ เป็น 4 Jedi ลูกอยู่ข้างหน้าทับ 99 แล้วก็ทับ 150 เป็นควายกองจิน กล่อง Star Wars ย้ำว่า Star Wars หลักๆ คือสะสมมากกว่าลงทุน ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนนี้อยู่แล้ว ก็คือ Star Wars บางรุ่นซุปก็เก็บอยู่ อันนี้เองความตั้งใจก็คือโปสเตอร์เซตครบแล้ว ถึงไทยครบเมื่อไหร่จะเอาให้ดู กะความตั้งใจคือจะเอา base set ให้ครบ และอาจจะเก็บ insert อะไรนิดหน่อย เพราะนั้นเดี๋ยวเวลาที่ได้ครบหมดแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเวลาเรียงรวมกันแล้วมันสวยขนาดไหนเหมือนที่บอกครับมันเชิงสะสม ถ้าอยากให้เปิดกล่องอะไร มีคำถามอะไร อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอนี้ได้เลย หรือส่งข้อความมาหาเพจซุป หรือใครก็แล้วแต่ไม่ว่าตัวซุปเองหรือน้องๆที่ออฟฟิศเดี๋ยวจะตอบให้ เดี๋ยวจะเอากล่องมาเปิดให้แล้วมีคนส่งเข้ามาเรื่อยๆแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโปเกมอนก็อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังหากล่องอื่นมาเปิดด้วย แต่เหมือนที่บอกหลังจากคลิปนี้จะเป็นกลับไปโชว์การ์ดบอลบ้างแล้วเพราะไม่ได้ทำการ์ดบอลมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเทปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ